ผมเองไปเยี่ยมบ้าน จอมพลสฤษดิ์ จูงมือผม ยกตัวอย่างให้ฟัง คืนนั้น ท่านมาทาน มีพี่สาวบอกจอมพลจะมาขอทานข้าวที่บ้านพี่สาว เสร็จแล้วระหว่างทานข้าวกันเนี่ย มีนายทหารมากระซิบที่หู ท่านก็ ฟังเรียบร้อยท่านก็ยกมือไป ไล่ทหารให้ออกท่านรับทราบไป พอทหารออกไปท่านบอกอายึดหมดแล้ว จอมพลถนอมท่านยึดสองครั้ง เรื่องที่มาที่ไป
ครับ
บอกอายึดหมดแล้ว
ท่านครับมีคนส่วนใหญ่ก็จะพูดว่า ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรัฐบาลโดยเฉพาะการยึดอำนาจอะไรต่างๆท่านมักจะได้รับรู้รับทราบ ด้วยใช่ไหมครับท่านครับท่านตอบได้ก็ตอบนะท่านส่วนไหนจะไม่ตอบแล้วแต่ท่านนะ
ด้วยเพราะเขามาพูดกัน
ครับ
นะผู้ใหญ่ อย่างจอมพลปฏิวัติเราไม่รู้ท่านบอกอายึดหมดแล้ว เราถึงได้รู้ว่า เปลี่ยนแปลงการปกครอง
ครับ
แต่เราไม่รู้ที่หลังเรามารู้ที่หลังว่าท่านไม่สบาย
เรื่องการยึดอำนาจก็ยึดหลายครั้งหลายคราวนะฮะก็คิดว่ายึดแล้วจะทำอะไรได้ดีขึ้นยอมรับว่าบางยุคบางสมัยก็เริ่มทำอะไรที่ดีๆขึ้นนะฮะก็เหมือนจะดี แต่พอไปถึงระยะหนึ่ง มันก็ ไม่ได้พัฒนาเท่าที่ควรก็เป็นที่น่าเสียดายนะฮะบางยุคบางสมัยก็ พัฒนาได้ดีนะครับ ท่านมีความเห็นในเรื่องแบบนี้อย่างไรบ้างครับ
คือว่าการเมืองไทยเหรอครับผมเอง คือว่า เป็นเด็กก็ตามเถอะแต่ก็ใกล้ชิดกับการเมืองไทยมาโดยตลอดว่าไม่ว่าพรรคไหน หม่อมเสรีปราโมช ใครๆต่างๆนะ ผม สนิททั้งนั้น ผมไม่มีตำแหน่งทางการเมืองเลย ไม่มีความเพ้อฝันอยากจะเป็นนู่นเป็นนี่ทางการเมืองไม่เคย เลย เป็นหลายยุคหลายสมัยแล้วเขาปฏิวัติกัน ราษฎรก็ยังจนอยู่ส่วนใหญ่อยู่ยังจนอยู่สมควร ที่มันดีขึ้นหน่อยก็เพราะว่า ราษฎรมีรายได้เพิ่มขึ้นหน่อยตอนหลังนี้ ช่วง10 ปีหลังเนี่ยก็เพราะทุเรียน คนจีนมีตัง เริ่มมีตังโรงงานต่างๆนี่แหละครับ ไม่มีประเทศไหนหรอกอยู่ดีกินดีเท่าประเทศไทย ถ้าเราไม่ทะเลาะกัน แย่งอำนาจกัน ซึ่งเราเห็นมาแล้ว
ท่านครับที่ท่านเอ่ยถึงพี่สาวท่านนะฮะท่านสุนีรัตเตลานนะฮะท่านก็เคยเป็นสสที่ร้อยเอ็ดด้วยแล้วก็ประสานงานการเมืองเรียกว่า เป็นการประสานทางการทูตระหว่างประเทศให้ประเทศไทยด้วยไหมครับ
คือว่า พี่นีมา เขา ชอบการเมืองมาตั้งนานแล้ว
ครับ
นั้น เพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยหลังสงครามเนี่ย
ครับ
นะ พี่นีเขาเนี่ย ได้มีส่วน พบผู้ใหญ่
ครับ
ทางเมืองจีน เขาบอกจำเป็นต้องเราต้องเปิด ประตูเมืองจีนจอม
เรียกว่าเหมือนกับว่าเป็นทูตสันติภาพหรือเป็นทูตไปด้วยใช่ไหมฮะครับ
เป็นทูตนะ จอมพลสฤษดิ์จะไม่เอา ในที่สุดจอมพลสฤษดิ์ก็ยอมรับเมืองจีน
ท่านครับเหมือนกับว่าทางการทูตที่เป็นทางการเราก็มีอยู่แล้วแล้วก็มีความสัมพันธ์ทางธุรกิจทางการเมืองเป็นการทูตแบบส่วนตัวใช่ไหมฮะ
ไม่ ส่วนตัว พูดส่วนตัว
อืมครับครับคุณสุนีรัตเตลานนี่นะฮะเคยไปพบท่านจูเอินไหล
ครับ จุนไหล
นะฮะ
ที่กวางเจ้า
ฮะฮะ
จุนไหลบินมาเลยมาพบกัน
ท่าน ไปเรื่องธุรกิจหรือว่ากึ่งการเมืองหรือท่านทำแบบไหนบ้างครับ
การเมือง 100%
อ๋อครับผมการเมืองฮะ
การเมือง 100%
ครับครับครับ
จะเห็นภาพ
ครับ อ๋อครับครับอ๋อ
นี่
คนรุ่นหลังนี้ก็ไม่ทราบฮะนี่ท่านสุนีรัตเตลานนี่ท่านจูเอินไหลอะครับ แล้วคนข้างๆนี้ใครครับ
ในพลคนจีน
หรือผู้ติดตาม อ๋อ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 ฮะ
จุนไหล
ทานโทษอันนี้ท่านเติ้งเสี่ยวผิง
ตั้งแต่เป็น
อันนี้ท่าน คล้ายๆหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชใช่ไหมครับอ๋อครับครับครับ
คล้าย ครอบครัวผม
ครับ
สนิทคนจีนแต่หลายยุคหลายสมัย
ครับ
จนถึงทุกวันนี้
เรียกว่า ครอบครัวของท่านสมพจน์เนี่ย มีการติดต่อ คุ้นเคยกับผู้นำของจีนทุกสมัยใช่ไหมครับ
มาโดยตลอด
ครับ แล้วช่วงที่ประเทศจีน แบ่งแยกกันมาเป็นจีนไต้หวันจีนนะฮะแล้วเป็นยังไงก็ท่านก็ยังติดต่อ
ลำบาก ยังติดต่อ
สัมพันธ์ ท่านมีส่วนร่วมหรือส่วนรู้เห็น ในการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองไม่ว่าการยึดอำนาจปฏิวัติหรือเปลี่ยนแปลงรัฐบาลหรือปรับครม.หลายยุคหลายสมัยอยู่นะฮะ มีสมัยหนึ่ง ท่านถูกกล่าวหาว่ารวมกับคณะปฏิวัติก่อการกบฏใช่ไหมครับสมัยนั้น ทีนี้ ถ้าจะมองในมุมว่า ท่าน เป็นผู้ที่อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองในทางที่ดีขึ้น นะฮะท่านหวังดีต่อประเทศชาติบ้านเมือง ก็ไม่น่าจะใช่กบฏนะครับ
ไม่ใช่
ฮะฮะ
แต่ว่าผมถูกกล่าวหา ว่ากบฏ ก็โดยนักการเมืองไทยนี่แหละครับทั้งนั้น แต่ละพรรค เขาก็กล่าวหาไว้ก่อน
ครับ
นะตอนหลังเขามา อภัยโทษให้ผมเขาไม่อภัยโทษอภัยโทษหมายความว่าผมทำผิดไปแล้ว มาอภัยทีหลัง เขาไม่ได้อภัยโทษเขาเรียกว่านิโรธกรรม
นิรโทษกรรม
ไม่เคยมีกรรมไม่เคยมีโทษ
นิรโทษกรรมครับ
นั่นล่ะ ผมถึงได้ลาออกจากโรงแรมดุสิตธานีเป็นกรรมการดุสิตธานี ลาออกหมด
เรียกว่าที่ผ่านมาการกล่าวหาท่านว่าเป็นกบฏมันก็ไม่ถูกต้องนะฮะ
ไม่ถูกต้อง
คือจริงๆท่านและกลุ่มทหารหลายๆกลุ่มหลายๆสมัย
ก็รู้จักกันทั้งนั้น
คือผู้หวังดีต่อบ้านเมืองใช่ไหมครับ
มั้ง ใช่
ครับ ก็เข้าใจฮะคือบางครั้ง หวังดีต่อบ้านเมืองอยากจะทำให้บ้านเมืองดีขึ้นแต่ก็มีหลายยุคหลายสมัยที่ว่าทำได้ดีนะครับ บางยุคบางสมัยก็อาจจะประชาชนผิดหวังบ้างก็เป็นของธรรมดาท่านนะ
อย่างผมไม่ยอม เลย ที่จะอยู่พรรคการเมือง พรรคใดพรรคหนึ่ง ผมอยู่กับประชาชนมาโดยตลอด
อืม อ๋อครับครับอ๋อฮะฮะใช่ใช่
ผมไม่เคยมีสมาชิกพรรคการเมืองไหน
อ๋อ
มีชื่อผมไม่เคยมีผมอยู่กับราษฎร มาโดยตลอด
ครับครับ ถึงเวลานี้ปัจจุบันนี้ท่านก็
ก็เช่นเดียวกัน
ทำทุกอย่างนะฮะเพื่อส่วนรวมเพื่อชาติบ้านเมืองอยู่เพื่อประชาชนฮะ
ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับผม จะเรียนถามท่านว่าการวางตัวของสวิสเรื่องความเป็นกลางเนี่ยนะฮะเขาทำยังไงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ก็คือว่าตอนนั้นหลังสงครามนโปเลียน แล้วนะฮะประเทศสวิสจึงได้ประกาศเป็นกลาง ก็คือว่าไม่ฝักใฝ่ประเทศใด ทั้งนั้น
ครับ
สงครามโลกครั้งที่สองเยอรมันก็ จะเอาประเทศสวิสให้ได้เพราะขวางอยู่ในทางตรงกลางของยุโรปนะฮะแต่ก็
ครับ
ฮิตเลอร์ไม่สามารถเอาสวิสเขาก็ยืนขาเดียวเขาเป็นกลาง นะฮะเยอรมันมาเยอรมันมาเขาก็สู้เยอรมันเท่านั้น
ครับ
เยอรมันก็คิดแล้ว บวกลบคูณหาร ว่าเขาจะเสียชีวิตมากก็เลยอ้อม ยอมอ้อมสวิส
ครับ
เพราะเป็นภูเขา
อืม
นะแอป
ครับ ครับ
นะส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ
ท่านครับสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับผู้คนทั้งหลายในโลกนี้ก็เป็นห่วงว่าสงครามโลกครั้งที่3จะเกิดไหมอะไรไหมนะฮะทีนี้มันจะเกิดหรือไม่เกิดประเทศไทยนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่ง ของโลกก็ไม่ได้ใหญ่นักก็คงจะไปกำหนดอะไรไม่ได้แต่เราเนี่ยนะฮะ จะสามารถวางตัวได้อย่างไรให้มีความเป็นกลางแล้วเป็นมิตรได้กับมหาอำนาจต่างๆไม่ว่า จีนรัสเซียอเมริกาหรือทางยุโรป ประเทศไทยควรจะวางตัวอย่างไรครับเพื่อที่จะ ทั้งอยู่รอดทั้งได้ประโยชน์กับทุกประเทศและเป็นมิตรกับทุกประเทศครับผม
คือว่าประเทศไทยนี่ นะเราควรประกาศตัวเรา ประเทศไทยตอนนี้ไป คือเป็นกลาง ไม่ฝักใฝ่ พันธมิตรอเมริกา เวลาเดียวกันเราก็ไม่ฝักใฝ่ ในประเทศจีน
ครับ
นะถึงคนไทยจะเชื้อสายจีนมีมากขึ้น แต่เราอยู่ในอาเซียนนะครับเราควรจะเป็นกลาง
ครับ ครับ
ครับแต่เป็นกลางนี่ไม่ใช่ผมพูด ความคิดเห็นเท่านั้นนะฮะ
ครับ
เราจะเป็นกลางได้ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนเท่า
ครับ
นะฮะ
ครับ
จะอยากจะอยู่ฝ่ายไหนอยากจะอยู่ฝ่ายอเมริกาหรืออยากจะอยู่ฝ่ายจีนแน่นอนเราอยากจะอยู่เป็นกลางเพื่อ
ครับ
ใกล้จีนเพื่อนะ ทั้งหมดในโลกนี้มีอยู่3ประเทศคือรัสเซีย
ครับ
นะฮะ แล้วก็จีน คอมมิวนิสต์จีนแดง
ครับ
จะว่าได้จีนปัจจุบันแล้วก็ไทยเท่านั้น ฮะ ซึ่งสามารถเป็นกลางได้เขาเป็นกลางสองประเทศและประเทศไทยยังไม่ได้เป็นกลาง
ที่ท่านพูดเมื่อสักครู่หมายถึงว่าจีนรัสเซียและประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นเป็นอาณานิคมของประเทศใดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
ผม
ครับผมครับครับอันที่จริงประเทศไทยนี่นะฮะก็มีความสัมพันธ์กับมหาอำนาจไม่ว่าประเทศจีนก็ตั้งแต่โบราณตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
โช
กับรัสเซีย
โช
ไทยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะฮะ
มีครับ
แล้วรวมถึงอเมริกาก็ไม่ใช่ว่ามีความสัมพันธ์ไม่มีความสัมพันธ์กันก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
มากมาก
เราจะทำอย่างไรนะฮะว่าให้เราเนี่ยนะฮะสัมพันธ์ได้ทุกประเทศโดยที่เขาไม่เห็นเราเป็นศัตรู นะฮะ
ก็นี่แหละครับ ก็คือว่าที่ผมคิดนี่ไม่ใช่อยู่กับผมอย่างเดียว อยู่ทั้งประเทศ แต่ทั้งประเทศเนี่ยต้อง รับรองด้วยกันไม่ใช่ผมคนเดียว ผมสามารถที่จะจัด ช่วงระยะเวลา3 ปี 4 ปีเราจัดบ้านเมืองของเรา เราจัดบ้านของเราเดือดร้อน คนอื่นไหม ไม่เดือดร้อนประเทศอื่น เราไม่ได้รุกรานประเทศอื่น นะฮะประเทศไทยเนี่ยเราสามารถ จัด ระเบียบระบบใหม่ เดิมๆเราไม่ต้องพูดถึง เรารู้ว่าเป็นยังไง54อย่างที่คุณว่า กี่ปีมาแล้วล่ะ นะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นใหม่เรามาจัด ทุกอย่างนะ ให้คนรุ่นหลัง
ครับ
ไม่ใช่เรา
ครับ
เพราะฉะนั้นอนาคตของประเทศไทยนี่ จะอยู่อย่างมั่นคง
ท่านฮะผมมอง เอเชียเหล่านี้นะครับมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะครับ
ครับผม
ไม่ว่าทางด้านอาหารด้านเกษตรกรรมด้านความเป็นอยู่นะฮะ แล้วผมคิดว่าทรัพยากรนะฮะในทวีปเอเชียของเราเนี่ย น่าจะสมบูรณ์พร้อมนะครับท่านมีความเห็นยังไงครับด้านนี้
มีความเห็นประเทศไทยเนี่ยนะครับ พร้อมเสมอเราเป็นแหล่ง อู่ข้าวเขาเรียกนะฮะ
ครับ
นั่นของโลกอยู่ที่นี่ นะครับเราเคยส่งข้าวอันดับหนึ่งของโลก
แผ่นดินของเราเนี่ยนะฮะ ที่ว่าเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะฮะ
ใช่ครับ
ตาม พระราชดำรัสของในหลวงร.9นะฮะ
ครับ
มันก็เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์แล้วท่านก็ยังเน้นเรื่อง
ประเทศ
ต้องให้ คนไทยทุกคนเนี่ยร่วมกันแก้ไขในสิ่งผิดนะครับสร้างความเป็นธรรมในสังคม สร้างความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองแล้วบ้านเมืองก็จะสงบสุขร่มเย็นท่านมีความเห็นที่จะเสริมในส่วนนี้อย่างไรบ้างครับ
ประเทศไทยนี่ ถือว่าเป็นประเทศ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากร ทางทหาร อาหารแทบทุกชนิด นะครับเรามีทั้งนั้น
ครับ
นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเราจะสมควรที่จะอยู่ดีกินดี พอประมาณแล้วแต่ แต่ละครอบครัว จะแสวงหาอย่างไร นะเราเคยเป็นประเทศที่อิสระ มาโดยตลอด
ครับ
นะครับเราก็ควรที่จะ ดำเนินนโยบาย นะฮะ อยู่ดีกินดีต่อไปสืบต่อไป
ครับอันที่จริงในหลวงรัชกาลที่9นะครับท่านก็เป็นผู้นำริเริ่ม ช่วยคิดช่วย วิเคราะห์วิจัยต่างๆทำโครงการอะไรต่างๆนะฮะโครงการในพระราชดำริ เป็นประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับ
ครับ
ครับ จนถึงปัจจุบันนี้ถ้านำโครงการของท่านหลายๆโครงการมาขยายมาต่อยอดผมคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับ
ประเทศไทยนี่เราโชคดีนะครับ ว่าอื่นๆผมไปมาเกือบ ทุกประเทศของโลก นะฮะมีเพื่อนร่วมกัน นะครับ ตลอด นะครับเพราะฉะนั้นแล้วประเทศไทยเนี่ย นับว่าโชคดี นะครับ ด้วยตัณหา ด้วยข้าวด้วย อาหารต่างๆกว่าทุกประเทศ ทรัพยากรประเทศ มหาศาลบ้านเราเนี่ยที่ช้ากว่าประเทศอื่นเขาเนี่ยเพราะมาร่วม มองไม่เห็นมาแย่งกำลังกัน
ครับ
มาแย่งความอุดมสมบูรณ์ นะฮะการเมืองเพราะงั้นขอ หยุดการเมืองชั่ว พักฟื้น เรามาจัดระเบียบใหม่ นะครับ
ครับ
แล้วเสร็จแล้วทำให้ประเทศไทยเนี่ยเจริญเป็นที่นิยมของต่างประเทศซึ่งเขานิยมประเทศไทยแล้วไม่ว่าใครชาวต่างประเทศมาประเทศไทย เขา ชื่นชมประเทศไทยอยู่แล้ว นะครับ นะฮะเราเองมาเรามาเสียเวลา นะฮะช่วง20 ปีหลังนี่แหละครับ20 ปีหลัง เราไม่หากินในทางที่ถูก เราหากินในทางที่ผิด เพราะการเมือง การเมืองเราผมเอง นี่ตั้งแต่เล็กๆคนจึงมือผม มา ก็คือจอมพลธฤต จอมพล รู้จักกันหลายคน พลเอกชาติชาย ดี นะฮะกับคนอื่นอีกเยอะแยะ ครับเพราะฉะนั้นเรามาสร้างบ้านเมืองในทางที่ดีนะครับเรามาเริ่มกันใหม่ นะทางที่ดีไม่ใช่สำหรับผมสำหรับลูกหลานซึ่งเขาเองจะต้องรับรอง ดีสำหรับผมแต่ลูกหลานเขาเห็นเป็นอย่างอื่นเราก็ต้องเคารพเขา บ้านเมืองของเราเนี่ย ไม่ทิ้งความร่ำรวยทางด้านการเกษตรหรอก แล้วเราอากาศก็ให้ไม่ใช่หนาวเกินไป นะฮะอย่างสวิสอย่างอิตาลีอย่างยุโรปในหนาวเกินไปเห็นไหม
ครับ
นะฮะเพราะงั้นเขาต้อง อาศัย ความอบอุ่นก็คืออาหารมากๆนะ คนไทยไม่ต้องกินนะอาหารมากๆกันปลาร้าอย่างเงี้ย <laughs> ของชอบ
ครับ
มันจะสักเท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับ
เรา
ครับ
จะว่าคนไทยกินปลาร้าแล้วโง่ คนไทยไม่โง่หรอกครับอย่าคิดว่าโง่ ฮะ คนไทยไม่โง่ถ้าเราโง่เราเป็นเมืองขึ้นเข้ามานานแล้ว
ประเทศไทยเนี่ย สามารถที่จะเป็นศูนย์กลางของอาหารโลกหรือว่าศูนย์กลางของธุรกิจ ของเอเชียหรือของโลกเนี่ย ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
คือว่าเราอย่าไปคิด นะฮะใหญ่ เท่านั้นนะครับ เราเฉพาะเอเชีย นะฮะ ตะวันตก นะฮะ เมืองจีนใหญ่ที่สุด นะฮะส่วนหนึ่งคนรัสเซีย
อ๋อครับครับ
นะฮะ ทางเมืองจีนเนี่ยนะฮะ เราพูดได้ แน่นอนเราเป็นอู่ข้าวอู่น้ำคนก็ได้ยินมานาน หลายยุคหลายสมัยแล้ว
ครับ
เราแยกความร่ำรวยธรรมชาติที่มอบให้ ที่สร้างให้กับคนไทยทุกคน เรามีนายกรัฐมนตรีกี่คน กี่คนครับ
31
3 กับ 1อะไร ไปชี้ตายหูได้หา
<laughs> ที่จริงเมืองไทยเรื่องอาหารอุดมสมบูรณ์นะที่จริงมีอาหารที่เขาเรียกว่า อาหารชั้นดีเช่นผำนะฮะทางภาคอีสานนะฮะที่เขาบอกว่ามีโปรตีนอย่างดีเลยมีไข่มดแดง <laughs> มีแมลงต่างๆไม่ว่าหนอนไม่ว่าดักแด้อะไรอย่างนี้นะฮะอาหารธรรมชาติของไทยอุดมสมบูรณ์
ทางนั้น
เป็นยาด้วยนะฮะ
ใช่
ต่างประเทศตอนนี้กลับมาสนใจเลยนะฮะ ผม เมื่อตอนประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้ว ร่วม 20 ปีมีคนญี่ปุ่นไปเที่ยวนครพนมสกลนคร
ครับ
ผมได้นำพาเข้าไปเที่ยวนะฮะ พาเข้าไปกินแมลงพวกดักแด้พวกแมลงต่างๆจิ้งหรีด เขาชอบอกชอบใจฮะ เขา
โปรตีน
ครับเขาสั่งซื้อขอซื้อไปกินที่ญี่ปุ่น พอระยะหลังมาผมทราบเดี๋ยวนี้เขาเปิดเป็นร้านอาหารแมลงเลยนะครับ ฮะไม่น่าเชื่อฮะเขาเปิดเป็นร้านอาหารแมลงฮะ ท่านครับที่มีคำกล่าวว่าภัยของแผ่นดินเกิดจาก ฮะการกระทำของคนไทยด้วยกัน
ด้วยกัน
ครับ ทีนี้เป็นเพราะว่า มันเกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันมากใช่ไหมครับ
ด้วยผู้ใหญ่ บางกลุ่ม ไม่ทำตามอย่างนี้ ความประสงค์ของราษฎรส่วนใหญ่ พรรคการเมือง เรามากี่ปีแล้ว ในระบอบประชาธิปไตยแต่ตามจริงมีแต่ชื่อระบอบประชาธิปไตยแต่ตามจริงเราไม่ใช่ประชาธิปไตยเลยแม้แต่น้อย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วระบบเดิมๆเราไม่ เราพูดถึงเพียงแต่อ้างอิงเท่านั้น ให้คนรุ่นใหม่
ครับ
เขาเห็น ว่ามันดีอย่างไร
ถ้าพูดถึงเรื่องที่พูดว่าประชาธิปไตยของไทยนี่ไม่เป็นประชาธิปไตยในความคิดของผมนะที่ก็เห็นมาช่วงระยะเวลาพอสมควรตั้งแต่เกิดแล้วนะฮะ ประชาธิปไตยไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะว่าการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็การเลือกตั้ง ก็จะมีการซื้อเสียง เพื่อที่จะให้ตัวเองเป็นผู้ชนะในการเลือกตั้งและจัดตั้งรัฐบาลแล้วการซื้อเสียงก็ยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้น นะฮะเพื่อที่ต่อสู้ทางการเมือง
ครับ
ก็เลยทำให้มันเป็น ธุรกิจการเมืองขึ้นมา การใช้เงินเพื่อที่จะ ซื้อเสียงเพื่อให้ตัวเองได้มีอำนาจในรัฐบาล ก็เลยกลายเป็นว่าก็จะต้องหาเงินต่อไปเพื่อที่จะมาบริหาร เป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เราทำเป็นอย่างนี้มาโดยตลอด ถือว่า100 ปี นะครับ จะว่า100 ปีแห่งความอะไรก็ตามเถอะ
ครับ
นะครับ ประชากรไทยเนี่ย คุณแม่ผมมีโรงสี
ครับ
คุณพ่อมีโรงเลื่อย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นพี่สาวมีโรงแรม
ครับ
โรงทั้งนั้น
ครับ
ฮะ เนาะผมทำโรงพิมพ์เคยทำโรงพิมพ์
อ๋อครับ
นะเพื่อจะสร้างประชาธิปไตยให้หลายรุ่นหลังๆรู้ แต่ไม่สามารถสร้างได้ พรรคการเมืองหยุดพักชั่วคราวเท่านั้น3
ครับ
ปีถึง5 ปี ประเทศไทยจะ หน้ามือเป็นหลังมือ
ครับ
นะฮะ ด้วยความอิจฉาของลูก
ครับ
นี่ครับ
ถ้าเศรษฐกิจดีประชาชนจะต้องอยู่ดีกินดี ใช่ไหมครับ
ประชาชนคนเรา คนไทยส่วนมาก นะฮะ 90% หรือ 92% อยู่ดีกินดี แต่คนส่วนน้อย นะเขามีเหตุผลเราจะเอา 100% ไม่ได้ ที่ไม่ได้อะไรเพราะไม่ใช่ธรรมชาติมันต้องมีคนขี้เกียจ อยากจะ
ครับ
มีคนอื่นมาป้อนข้าวหรืออยากจะหา
ครับ
ไม่อยากทำอะไร
ท่านครับปัจจุบันนี้นะฮะค่าครองชีพส่วนใหญ่มันจะถีบตัวขึ้นสูงมากเลยนะครับแต่รายได้ของประชาชนก็ไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ค่าครองชีพสูงมากๆอันนี้เป็นการ ให้เห็นถึงสภาวะเศรษฐกิจ ตกต่ำมากใช่ไหมครับ
เคยว่าอย่างนี้ น้ำพริกเนี่ย ไม่ต้องมาก เป็นที่นิยมของคนไทย ทั้งหมดผมอยู่เมืองนอกผมก็ชอบทานน้ำพริกเห็นไหม นี่แหละครับ เราอยู่ได้ อุดมสมบูรณ์ เราไม่ต้องกินสเต็ก
ครับ
ราคาแพงๆแต่เรากินน้ำพริกเท่านั้นเอง
ครับผม
น้ำพริกปลาร้านี่ละอาหารไทยถูก ไม่ใช่ฝรั่งมาเมืองไทยแล้วกินไม่เป็นให้เขาทดลองเขาชอบทั้งนั้น
เออครับผมแต่ส่วนหนึ่งเหตุการณ์ปัจจุบันผมว่าคนไทยถูกเอารัดเอาเปรียบมากไปไหมครับเช่นน้ำมันก็แพงไฟก็แพง อะไรสาธารณูปโภคต่างๆก็แพงด้วยไหมครับ
อันนี้ก็แพง คือว่าหนึ่งเราไม่ ว่ารัฐบาลในอดีตก็แล้วกันมันไม่รู้จักจบ เรามาเริ่มต้นใหม่หาทางเริ่มต้นใหม่
ครับ
นะครับ
ครับเป็นความภูมิใจนะครับที่ได้มาพูดคุยกับผู้มีประสบการณ์ตลอดชีวิตทั้งในและต่างประเทศครับปัจจุบันท่านสมพจน์ ปิยะอุย อายุ 92 ปีแล้วแต่ท่านก็ยังมีความคิดความอ่าน สติปัญญาท่านยังเฉียบแหลมอยู่ครับ ท่านก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆได้มีสิ่งดีๆเล่าสู่รุ่นลูกหลานฟัง นับเป็นความภูมิใจของผมที่ได้มีโอกาสมา พูดคุยกับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นับว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองท่านหนึ่งไม่ว่าทางด้านธุรกิจ หรือด้าน กระทำสิ่งต่างๆด้วยความรักชาติทำเพื่อชาติบ้านเมืองทำเพื่อแผ่นดินของเราต้องขอกราบขอบพระคุณท่านสมพจน์เป็นอย่างยิ่งครับผมครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ